อีกประมาณสัก ไม่ถึง100 กิโลจะถึงพิษณุโลกนะครับก็อากาศก็ ฟ้ามืดแล้ว นะครับ แสงไฟ จาก ไฟหน้ารถเนี่ยค่อนข้างสว่างพอสมควรเลยนี่เรามองจากรถเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างติดฟิล์มค่อนข้างทึบ นะครับประมาณสัก 80% มั้งฮะรอบคันเลย แต่ว่า ไฟหน้ารถสว่างใช้ได้นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสาร ก็จอมอนิเตอร์ต่างๆชัดแล้วก็มีกลางคืนก็มีไฟ ambient light นะครับเป็นสีออกโทนม่วงๆก็ดู สร้างความสดใสให้กับห้องโดยสาร เดี๋ยวก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ สักประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับจะถึงพิษณุโลก สวัสดีครับ RO MOTORFORWARD Channel ก็ กลับมาพบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มีรถ ใหม่แกะกล่องมานำเสนอ ครับเผอิญว่า มีภารกิจที่ต้องเดินทางไป ต่างจังหวัดก็ ไปทางเหนือแถวแถวน่านนี่ นะครับ เราก็อยากจะลองเรื่องของ รถที่ออกมาสักระยะหนึ่ง สักพักใหญ่นะฮะ รถคันนี้เป็นรถของทางค่าย Honda นะครับ Honda Automobile ประเทศไทย ครับ ตัวนี้รถมันมีหลาย segment ของ Honda นะครับ เพราะว่าเนี่ยผมอยากต้องการ จะลองขับHonda ที่เป็น รถยนต์นั่ง นะครับซึ่งมีเป็นเขาเรียกใหญ่สุดครับนะครับเป็นรุ่นพี่ก็คือ D segment ก็คือ Honda Accord Accord เนี่ยตอนนี้มันมาถึงรุ่น Gen 11 แล้วนะครับซึ่งเป็นตอนนี้รุ่นปัจจุบันที่เขาทำมาจำหน่ายอยู่ Gen 11 เนี่ย มีจำหน่ายตั้งแต่รุ่น E EL แล้วก็ RS นะครับ ที่ผมจะ ไปทดลองใช้กันวันนี้ทดลองขับเนี่ยครับเป็นรุ่น G11 Accord นะครับEHEV รุ่น EL ก็เป็นรุ่นกลางนะครับราคาประมาณสัก1.6 ล้านเศษๆนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าในการขับขี่เนี่ยเมื่อรถใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ในการขับขี่มันเป็นยังไงบ้าง การเดินทางทริปนี้ หรือ EP นี้ก็ เน้นการใช้งานแล้วก็ขับขี่ท่องเที่ยว จุดหมายปลายทางเนี่ยสำหรับที่จะเดินทางไปคือจังหวัดน่านอำเภอท่าวังผาเนี่ยผมจะไม่เดินทางรวดเดียวถึงนะครับ วันนี้ว่าจะเดินทางสักช่วงเย็นๆบ่ายๆอาจจะไปนอนพักอยู่ที่จังหวัดไม่นครสวรรค์ก็พิษณุโลกนะครับแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็เดินทางต่อไปถึงจังหวัดน่าน ระหว่างนี้ก็ลองดูว่าเราจะผ่านจุดไหนอะไรบ้างการใช้งานเป็นยังไง ก็ลองติดตามชมกันดูนะครับ
สำหรับ Accord คันนี้นะครับที่เราเอามาไปทดลอง ใช้งานนะครับ ก็ มีน้ำมันอยู่เต็มถัง นะครับ ตอนนี้ ที่ consumption ก็ขึ้นให้ว่าหนึ่งถังเนี้ยมันวิ่งได้อีก 825 กิโล นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองดูว่า มันในการใช้งานเนี่ยไปถึงน่านเนี่ยน้ำมันมันจะหมดไปเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เราอยู่ในของโหมด normal นะครับ ซึ่งรถตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ มาร่วมตัวหนึ่งก็ช่วยกันปั่นกระแส ไฟเข้าไปเก็บที่แบตอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว ฉุดลาก เพื่อให้รถวิ่งไปทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี นะครับเบนซินแอตกินสันนะครับ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยทั้งเครื่องยนต์ทั้งตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะได้ประมาณ 207 แรงม้า 335 เป็นแรงบิดนะครับ 335 นิวตันเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนบริเวณคันเกียร์ ผมว่าเขาออกแบบมา สูงไว้หน่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แล้วก็จะมี เรื่องของโหมด ถ้าเรากดตัวนี้จะเป็นเรื่องของโหมด EV นะครับ หน้าจอแสดงนะครับแล้วก็จะมีถ้ากด auto แล้วก็ถ้ากด EV อีกค้างว่าจะเป็นชาร์จนะครับ เครื่องยนต์ทำการชาร์จไฟกลับเข้าไปนะครับในแบตเตอรี่ อันนี้ก็ เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับ แล้วก็ส่วนของ drive mode drive mode ก็จะมีให้เลือก นะครับ เรื่องโหมดสปอร์ต นะครับ normal ก็จะไปขึ้นที่จอหลักนะครับ Econ นะครับ Sport Individual นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เริ่มออกเดินทางนะครับ วันนี้เป้าหมายแรกน่าจะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ ใช้เวลาประมาณสัก4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับก็ถึงประมาณสักค่ำๆไม่ได้รีบนะครับ แล้วก็ เข้าพักแล้วเดี๋ยวเช้าเดินทางต่อระหว่างทางก็ ขับเช็คสภาพไปนะครับ จริงๆจอที่เป็นตัว display ตัวเนี้ย มอนิเตอร์ให้เราเห็นว่าในการขับขี่ นะครับ มีอะไรให้มั่ง ในส่วนจอตรงนี้ประมาณ 10.2 ประมาณนั้นนะฮะผมจำตัวเลขไม่ชัดเจนนะ มันก็มีการแจ้งเตือนต่างๆอย่างที่เราเห็นตอนนี้มันจะเป็นสถานะของการ เปลี่ยนพลังจากเครื่องยนต์มาปั่นไฟแล้วหรือว่าบางทีใช้ไฟ จากแบตเนี่ยมาปั่นมอเตอร์นะครับ มันจะทำการสลับไปสลับมาอยู่นะครับ ตอนนี้เราเข้าโหมดก็คือโหมดของ Econ ก็คือโหมดประหยัดนะครับ เราวิ่งความเร็วเฉลี่ยตอนนี้ ให้เห็นเลยว่าตอนนี้ระบบมาทำงานยังไงนะครับอ่ะมีสีเขียวแสดงว่ามีการปั่นเครื่องมาที่ตัวมอเตอร์ แล้วก็เอาไฟมาเก็บที่แบตเตอรี่ สถานะมันจะบ่งบอกให้เราเห็นนะครับง่ายๆหรือว่าผมจะเปลี่ยนโหมดไป นะเป็นเนี้ย Driving Support ก็คือเรื่องของเลนต่างๆนะครับ Setting นะครับ เรื่องของ การปรับเรื่องการช่วยเหลือนะครับ บนเส้นทางเพราะว่า Honda Sensing เนี่ยมันจะมีระบบเตือนออกนอกเลน มีการแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับต่างๆเนี่ยแต่เนี้ย ผมพยายามให้ผมอยู่ในเส้นนะครับรถมันจะดึงกลับนะครับในระหว่างทางกันนี้ไป เดี๋ยวลองดูว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยระบบไฟที่เขาว่าระบบ LED เนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีความสว่างอยู่กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่าถ้าเราวิ่งกลางคืนแล้วไฟแสงไฟจากในรถเนี่ยจะสว่างขนาดไหน โอเคครับ ขับไปเรื่อยๆ ก็เข้าในสู่เขตจังหวัด ชัยนาทนะครับ วิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับ ก็อย่างที่บอกกันข้างต้นนะครับ มันเป็น Accord Gen 11 นะครับ e:HEV แล้วก็เป็นรุ่น EL รุ่นกลางนะครับ ช่องโดยสารเนี่ยก็เน้นเป็นสีดำเป็นหลักนะครับโทนดำนะครับเป็นพลาสติกฉีดจากเกรดดีอย่างขึ้นรูป นะครับ เบาะก็เน้นเป็นสีดำเหมือนกันให้ความเป็นสปอร์ต จอกลางเนี่ยนะครับขนาด 12.3 นะครับ ส่วนมอนิเตอร์ที่ดูเรื่อง ความเร็วนะครับ ก็จะประมาณสัก 10.2 นะครับ โดยคร่าวๆส่วนผมเนี่ยนะครับนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีมอนิเตอร์สะท้อนไปที่กระจกหน้าให้ดูเรื่องความเร็ว แล้วก็บอกเรื่องทิศทาง ครับทางเราไป ตอนนี้บรรยากาศก็จะเริ่ม เกือบ6 โมงแล้วครับ แสงตะวันก็เริ่มหายไปแล้ว นะครับ ในส่วนของ หน้าจอนะครับมันก็มีการปรับเปลี่ยน รูปแบบไปการใช้งานไปนะครับเรื่องนี้ก็เรื่องของการใช้ นี่ครับการเตือนออกนอกเลนเนี่ยถ้าเกิดว่าผม เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็หน้าจอแสดงนะครับตัวแจ้งเตือนออกนอกเลนมันก็ไม่ มาบีบเราคืนกลับไปแล้ว ครับ หน้าจอนะครับภาพแสดงมันจะออกสีไม่ถึงว่าชัดมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะผมว่าความคมก็ยังประมาณหนึ่ง นะครับ ทุกครั้งที่ มีการออกนอกเส้นทางเนี่ยมันก็พยายามจะแจ้งเราว่าเราออกนะครับก็จะดึงรถกลับไป นะครับแต่ถ้าเกิดเราส่งสัญญาณ ให้รู้ว่าเราจะเปลี่ยนเลนนะครับระบบมันก็จะไม่เข้ามาจัดการระบบไม่ช่วยดึงเรา นะครับเช่นกัน นะครับก็ กลับเข้าเลนแต่ถ้าเมื่อใดถ้าเราเปลี่ยนเลนโดยไม่ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ย ระบบจะดึงคอยดึงกลับ เข้าในเส้นทางที่ถูกต้อง นะครับ ช่องแอร์ก็เน้นมาจากหลายๆรุ่นนะเหมือนรังผึ้งนะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มผมเรียกปุ่มวิเศษแล้วกันนะครับมันเป็นลูกบิดนะครับให้ใช้งานเข้าไปในส่วนของ center คือจอกลางก็ปรับโหมด setting ต่างๆแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดใช้นะ ไปใช้ที่ control จากพวงมาลัย ซึ่งเป็นพวงมาลัย3ก้านแล้วก็ multi นะครับข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบเครื่องเสียง แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น โหมดต่างๆให้ใช้งาน นะครับ อุณหภูมิแอร์ถ้าเราก็จะใช้ที่ปรับอุณหภูมิแอร์เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่น RS นะครับฉะนั้นหลังคาก็จะไม่มีรูนะครับไม่มีกระจกนะ แล้วที่บอกว่าหลายๆรุ่นของ Honda เนี่ยเขาไม่ใส่ตัว blind spot มาให้นะครับกระจกข้างๆเนี่ยไม่มี blind spot นะซึ่งจริงๆแล้วลดราคา1 ล้านเศษเนี่ยผมว่าควรจะมี blind spot มาให้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับที่เขาจะคำนวณต้นทุนมาแล้วกัน หรืออาจจะคิดว่าจะใส่ในรุ่นต่อๆไปอันนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้นะครับอัตราเฉลี่ยการบริโภคเนี่ย นะครับ เราก็มาดูนิดนึง ก็วิ่งมาเฉลี่ยอยู่ประมาณ20เศษๆนะครับความเร็วก็ปรากฏหมายหมดมี100 110 120อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ทำอยู่เพราะเขาเคลมจากโรงงานมาเนี่ยประมาณ25นะครับแต่ตอนนี้ผมวิ่งอยู่มีโหลดมีสัมภาระแล้วก็มีผู้โดยสารนั่งมา3ท่านรวมผมด้วย นะครับก็เดี๋ยวเราดูเพราะว่าตอนนี้เป็นการเดินทางเริ่มต้นนะ เดี๋ยววันนี้ค่ำๆผมว่าน่าจะถึงสัก ไม่แน่ใจว่า2 ทุ่มจะถึงพิษณุโลกหรือเปล่าเดี๋ยวก็รอชมดู นะครับ ช่วงนี้ก็ อีกประมาณสัก ไม่ถึง100 กิโลจะถึงพิษณุโลกนะครับก็อากาศก็ ฟ้ามืดแล้ว นะครับ แสงไฟ จาก ไฟหน้ารถเนี่ยค่อนข้างสว่างพอสมควรเลยที่เรามองจากรถเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างติดฟิล์มค่อนข้างทึบ นะครับประมาณสัก 80% มั้งฮะของคันเลย แต่ว่า ไฟหน้ารถสว่างใช้ได้นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสาร ก็จอมอนิเตอร์ต่างๆชัดแล้วก็มีคืนนี้มีไฟ ambient light นะครับเป็นสีออกโทนม่วงๆเพื่อดู สร้างความสดใสให้กับห้องโดยสาร เดี๋ยวก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ สักประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับจะถึงพิษณุโลก
เมื่อคืนเราก็มาถึงกันประมาณสัก3 ทุ่มนะพิษณุโลก มาพักผ่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเช้านี้วันที่2เราจะเดินทางต่อที่จังหวัดน่าน นะครับก็โดยเจ้า Accord e:HEV Gen 11 คันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปเดินทางต่อเนี่ยเดี๋ยวขอไป ข้าวเช้าก่อนร้านแจกร้านเจ้าประจำข้าวมันไก่พังกี่ เมนูอร่อยเยอะๆครับเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเราเดินทางไปกินข้าวกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงจังหวัดน่าน ให้ดูก่อนว่าเมื่อคืนเรา วิ่งมา400 กว่ากิโลนะครับ แต่น้ำมันก็ ประมาณยังเหลือเกินครึ่งถังอยู่หน่อยๆก็ดูซิว่าไอ้ถังเนี่ยที่เขาเติมมา มันจะไปถึงจังหวัดน่านไหมเราต้องเติมกลับอีกเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ครับเมนูร้านพังกี่วันนี้ก็มาถึงแล้วพิษณุโลกเจ้าประจำไม่กินถือว่ามาไม่ถึงสำหรับผมนะ เป็นข้าวมันไก่บ้านก็ นี่ครับ กินข้าวมันไก่พังกี่อิ่มแล้วก็มาแวะไหว้ วัดพระศรี รัตนมหาธาตุนะครับหรือว่าพระพุทธชินราชเรานะครับก็เดิน ชมวัดไปเรื่อยๆก่อน ขอพรพระพุทธชินราชหน่อยครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเขาขาดนะครับกำลังจะอยู่ เข้าตัวเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ ตอนนี้น้ำมันก็ใกล้ๆจะครึ่งถังแล้วนะครับวิ่งมาประมาณ500 กิโล จุดหมายปลายทางก็จังหวัด น่านแพร่แล้วค่อยน่านนะครับปลายทางก็คือน่าน ก็ การขับขี่ก็ยังสะดวกสบายฮะ รถรุ่นนี้ค่อนข้าง มีการ เก็บเสียงที่ดี นะครับวัสดุต่างๆแล้วก็ ระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็เป็น ไม้ภาษาตัดและกันโคลงหลังๆก็เป็น multi-link ล้อขนาด 18 นิ้วนะครับล้อขนาด 18 นิ้วพวงล้อไฟฟ้า เครื่องยนต์กับเกียร์ก็ทำงานสัมพันธ์กันนะครับเป็นเกียร์ ECVT นะครับด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีตัว ทำเป็น paddle shift มาให้เพื่อเราสามารถจะเลือกโหมดบวกลบได้ เมื่อเรา เชนลงมานะครับลดความเร็วแล้วดึงมันลบเนี่ยก็มันจะ regen เป็นไฟฟ้า กลับไปที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ พวงมาลัยตอบสนองดีครับ control ง่าย เบาน้ำหนักเบาแต่ก็ไม่ได้เบามาก นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ จะผ่านจังหวัดแพร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะซื้อ ของขึ้นชื่อของทานเล่นนะครับของจังหวัดแพร่เป็นขนมครกแม่หลายนะครับที่มาที่ไรก็ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ นะครับก็แวะกินแวะ เดินดูเดิน ชมอะไรไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ขึ้นเขาพึ่งนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเครื่องยนต์จะทำงานเป็นหลัก มาที่ ล้อคู่หน้าก็จะมีเรื่องของ ปั่นกระแสไฟเข้ามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อัตราเร่งและกำลังยังดีเพราะว่ามันมีแรงบิดอยู่ที่รวมๆแล้วก็ประมาณ335 นิวตันเมตรนะครับ สบายๆฮะกำลังเหลือๆขึ้นเขาพึ่งช่วงนี้ เมื่อข้ามเขาพึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งเข้าเด่นชัยแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่ นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของฝาก ขนมทานเล่นนะฮะขนมครกแม่ไหล มาทีไรก็ต้องแวะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะชิมดูครับ
ได้มาแล้วครับ ก็ ขนมครกแม่ไหลนะฮะก็ ต้องมาลองชิมเองครับ เพราะว่าเรารสชาตินี่มันจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ก็มี ความเป็นเอกลักษณ์ของเขานี่ฮะ รับรองว่าถ้ามาลองชิมแล้วก็จะติดใจกัน
อีกไม่ถึง100 กิโลนะครับ เราจะถึงจังหวัดน่านนะครับ นี่ก็ ยังเป็น2เลนสวนอยู่ แต่ช่วงนี้น่านทำถนนไปเยอะแล้วครับเมื่อก่อนนะ ระยะทางเกือบ100 กิโลที่วิ่งกันหลายชั่วโมงเลยตอนนี้วิ่งสบายขึ้นครับ เพราะว่าเขาทำเป็นถนน4เลนนะข้างละ2เลน มันจะมีบางช่วงที่ยังเป็นเลนสวนอยู่แล้วก็เหลือน้อยแล้วครับ ตอนนี้ วิ่งสบายมากขึ้นนะครับ บางช่วงก็จะเป็นโค้งบนเขา นะครับ เราวิ่งตอนนี้วิ่งมา600กว่ากิโลนะครับคิดว่าถึงตอนหน้าก็น่าจะมี700ขึ้นเลยนะครับ เราจะไปเติมน้ำมันกันที่น่านอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บางช่วงก็ตอนนี้มีฝนลงมานะฮะฝนตก น่าจะตกมาทางจากฝั่งด้านฝั่งลาวด้วยแล้วก็ทางฝั่งไทย ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ ตก ก็จะผ่าน เรียกจุดตรวจ
เหลืออีกไม่กี่กิโลแล้วครับ จะถึงเข้าตัวจังหวัดน่านแล้วเดี๋ยวเราจะ แวะเข้า ปั๊มเติมน้ำมัน ให้เต็มถังจะดูว่า เราใช้น้ำมันจากกรุงเทพเนี่ยมีวิ่ง เฉียดไปเฉียดมาเพราะว่าเราใช้เวลาวิ่ง2 วันนะครับไม่ได้วิ่งรถเดียว ใช้น้ำมัน เติมน้ำมันกลับอีกกี่ลิตร ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยเราวิ่ง ระยะทางมา700กิโลขึ้นนะแล้วก็ ค่า consumption นะครับที่บอกแล้วก็บอกว่ายังเหลือน้ำมันในถังวิ่งประมาณ200โลอย่างน้อยแล้วก็ เอเวอเรสต์นะครับ ค่าเฉลี่ยประหยัด
ก็จะอยู่ ที่ประมาณ 23.5 ตัวเลขที่เขาเป็น Eco Sticker เนี่ยอยู่ที่ 25 นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะเราใช้ในแบบ ชีวิต ใช้งานจริงนะครับ เดินทาง มีเรือวิชาออกจากนอกจากตัวเมือง ออกต่างจังหวัด ก็เดี๋ยวเราจะเข้าที่ปั๊มแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเดินทางถึงตัวจังหวัดน่านแล้ว นะครับ แล้วก็จะเข้าที่ปั๊มเพื่อจะเติมน้ำมัน ตอนนี้วิ่งโดยรวมมาก็ประมาณ 720 นะครับ ก็รวมๆที่วิ่งมา 2 วัน น้ำมันในถังยังมีอยู่นะครับ ยังมีเหลืออยู่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำมันละ ใช้เป็น E10 ครับก็โดยเฉลี่ยประมาณ 1,270 นะครับ ก็ 33
33.62
นะครับ 33.62 นะครับ แสงมันอาจจะบังหน่อย เติมน้ำมันกลับเข้าไปอีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้ก็ เต็มถัง เรียบร้อยนะครับ เราก็มาถึงจุดแลนด์มาร์กนะครับ วัดภูมินทร์นะครับ วัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ใครมาเมืองน่านก็ต้องมาที่นี่นะครับ Accord e:HEV G11 พาเรามาถึงท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัย
ครับก็ เราจะมาปิดท้ายกัน ในการขับ เจ้า Honda Accord 2.0 e:HEV รุ่น EL นะครับ ซึ่ง เราเดินทางจากกรุงเทพมาก็ใช้เวลา 2 วันครับผมไม่ได้รีบร้อนอะไร เป็นการเดินทางแบบท่องเที่ยวนะครับ จากกรุงเทพเนี่ยเรา มีน้ำมันมาเต็มถังแล้ว นะครับ ก็ลองดูว่า เราใช้งานซึ่งเป็นระบบไฮบริดเนี่ย นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรถรุ่น ตัวกลางนะครับ มันมีตัว E EL แล้วก็ RS สรุปภาพโดยรวมเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเป็นรถยนต์นั่ง ไซส์ใหญ่คือ D segment ที่น่า ใช้อยู่พอสมควรนะครับ ห้องโดยสารนะครับ เอารูปร่างหน้าตาก่อน อันดับแรกเนี่ยจะเป็นรถ
รูปร่างการดีไซน์เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเหมือนคนกินก๋วยเตี๋ยวอะบางคนชอบเผ็ดชอบหวานชอบเค็มไม่เหมือนกันหมูอาจจะมองว่ารุ่นนี้กับรุ่นก่อน ดีไซน์รุ่นก่อนหน้านี้จะสวยกว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบ เขาอาจจะดีไซน์เป็นบอกแนวเป็นยุโรปยุโรปก็คือหน้ายาวท้ายลาด ก็อันนี้แล้วแต่รสนิยมไม่ว่ากันนะครับ ชอบไม่เหมือนกัน ดีไซน์ภายในก็ออกแบบมาเป็นสีดำเป็นหลักนะครับ ดูเป็นสปอร์ต ที่นั่งด้านหน้าโอเคนะครับออกแบบได้ดี ด้านท้ายและคนสรีระสูงหน่อยสัก170กว่าก็อาจจะมีheadroom ที่ค่อนข้างบีบนิดนึง แต่ก็นั่งได้สบายๆอยู่นะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับมือสะดวกก็ให้มาครบเพียงแต่ว่าในรุ่นนี้ไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับ เป็นรุ่นกลางนะครับไม่มีซันรูฟส่วนอื่นก็มีมาครบถ้วน ระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงเครื่องเสียงเนี่ยเป็นลำโพง Bose 12 จุด เสียงดีฮะ เสียงไพเราะใช้ได้เลย อุปกรณ์การระบบก็คือการ control เนี่ย เราเน้นที่จอกลางขนาด 12.3 เนี่ยมันสามารถ control ได้จากตรงกลางได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มที่ผมเรียกว่าปุ่มอัจฉริยะกันนะครับเราสามารถไปบดใช้แต่ผมใช้จอกลางจะง่ายกว่านะครับ ก็ control เรื่องแอร์เรื่องปรับอะไรต่างๆก็สามารถตรงนี้ได้เลยนะครับ โหมดการขับขี่ก็ดูที่คอนโซลตัวกลางนะครับ มีทั้งโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดธรรมดา normal นะครับ econ แล้วก็ individual คือให้เราเล่นปรับใช้เอา ส่วนโหมด EV ก็เป็น EV ใช้แบตอย่างเดียว แล้วก็กดสำหรับเป็น EV ชาร์จก็มีใช้ ส่วนแผ่นเกียร์ที่ผมบอกมันสูงเนี่ยเหมือนด้ามลมก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะบอกว่าพอดีเบอร์ก็ได้ แต่ผมว่าแต่ถ้ามันเตี้ยกว่านิดนึงก็โอเคอยู่นะครับ memory บอกนะครับ มีมาสองจุด ทุกครั้งก็จะเราดับเครื่องก็จะเป็น welcome ก็คือถอยหลอกเราปรับของเราไว้ก็จะกลับตำแหน่งเดิมนะพวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับคู่หน้า ช่วงล่างการเก็บเสียงห้องโดยสารเก็บดีฮะเสียงเข้ามาห้องโดยสารน้อยนะครับ ช่วงล่างล้อขา18ตึงตังเล็กน้อย แต่ก็หนึบพอสมควรพวงมาลัยตอบสนองได้ดีใบเข้าโค้งสบายๆขับแล้วไม่เหนื่อยนะครับทีนี้มาว่าเรื่องของการประหยัดแล้วกันนะครับ น้ำมันหนึ่งถังเนี่ยนะครับ เราวิ่งมาเนี่ยถึงตรงที่น่านเนี่ยประมาณ 720 กิโลนะครับผมมาเติมน้ำมันที่น่านเนี่ย ก็เติมกลับเข้าไปประมาณ1,270 บาท ค่าไอตัวจำนวนลิตรก็ 33.62 นะครับสองลิตร <coughs> เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยทหารมาก็ประมาณอัตราบริโภคประมาณ 21.41 ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่า consumption หรือว่า average ในรถเนี่ย มันจะตีค่าประมาณสัก 23.5 ซึ่งผมมองว่าก็ไม่ได้เลวร้ายเพราะว่าจริงๆ อยู่ค่า Eco Sticker มี 25 แต่ว่าอันนั้นเหมือนการทดลองในห้องปฏิบัติการหรือว่าอะไรแต่ก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าตรงนี้เกิน 20 ขึ้นไปผมก็พอใจแล้วก็พึงพอใจแล้วนะครับ ใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ ไซส์ใหญ่ นั่งสบายๆนะครับขับขี่ได้นุ่มนวล ใช้งานคล่องตัวนะครับไม่ได้เกะกะเทื่อทายเกินไป ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับราคาค่าตัว EL เนี่ยประมาณ1.6 ล้าน เศษนะครับแต่ขยับไปเป็น RX ก็ประมาณ1.7 ล้านกว่า หรือถูกกว่านั้นก็1.5 ล้านกว่าเป็นตัว E อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ใช้ ก็สรุปแล้วคือ หน้าตา แล้วแต่ชอบนะครับสะดวกสบาย ให้ค่อนข้างดีนะครับ เครื่องยนต์ ถูกใจนะครับโดยตามที่เรา คาดหวังไว้แล้วก็ Honda เขาก็มองว่าระบบ e:HEV ของเขาเนี่ย เป็นระบบที่ดีพอสมควรซึ่งก็ตามนั้นเลยครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ใช้แล้วก็ว่า รถรุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งในใจท่านที่จะใช้งานหรือไม่ ตอบโจทย์หรือเปล่า ครับแล้วก็จะพบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ